นี่ค่ะนี่เป็นโครงการของทรัพย์อนันต์นะคะ อยู่โคกกวดนะคะ ก็จะมีพื้นที่ตอนนี้ก็ประมาณเนื้อที่กี่ไร่คะเนี่ย
ห้าสิบแปดไร่
ห้าสิบแปดไร่นะคะ
ก็เป็นตัวยูไปด้านหลังโน่นอีก
เป็นตัวยูนะคะ ไปด้านหลังนะคะ
ด้านหน้ากว้างประมาณสองสามร้อยเมตรอ่ะด้านหน้ากว้าง
หน้ากว้างสามร้อยเมตรนะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ตำบลโคกกวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ พื้นที่ห้าสิบแปดไร่ใช่ไหมคะห้าสิบแปดไร่นะคะ ก็จะขึ้นก็ประมาณเกือบสองร้อยกว่ายูนิตได้อยู่นะคะสองร้อยกว่ายูนิตนะคะ ก็ทำเลนะคะ ทางเข้าตรงวัดโป่งดินสอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทำเล ตอนนี้ก็รถแมคโครมาทำ
ทางเข้าวัดอันนั้นเป็นเจดีย์ที่วัด
ดิน นะคะเกณฑ์ทางเข้าออก
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้สร้างนั่น
นะคะ พื้นที่ห้าสิบแปดไร่นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบจับจองโครงการดีๆ ติดถนนใหญ่นะคะ
ขึ้นบ่ขึ้นไหมนะ
นี่รถก็มาทำ
โอ้ไปสิ้นเลยเตี่ย
ถนนปรับสภาพนะคะ
แล้วมีตัวล็อกมีอะไรไหมเนี่ย
นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ
อ๋อ
ทางเข้าใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นป้ายโครงการนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถนนใหญ่สี่เลนนะคะ ทางเข้าสี่เลนนะคะ
ถนนเมนกลางถนนหลักเมนกลางเนี่ย
ค่ะ เลนกลางใหญ่เลยนะคะ
ถนนเมนหลัก
เป็นเลนหลักเลยนะคะเข้า
ทางเข้าหลัก
ทางเข้าหมู่บ้านโครงการเลยนะคะ
นี่นะ
นี่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูทรัพย์อนันต์สองก็จะขึ้นซุ้มตรงนี้
นะคะ ตรงนี้ก็ทางเข้าหมู่บ้านก็จะเป็นซุ้มประตูทางขึ้นนะคะ สายฟงสายไฟเราก็จะได้เคลียร์เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ
ไกลๆได้
นี่ติดถนนนะคะโครงการ